ความเดิมตอนที่แล้ว ROE ได้นั่งเครื่องบินไปที่เยอรมัน เพื่อที่จะไปทำการผ่าตัดที่นู่น แต่ในระหว่างทางเครื่องบินได้เกิดระเบิดที่ปีกทางด้านซ้าย จึงทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉิน และ ROE นั้นได้ช่วยเหลือผู้คนอื่นจนไม่ได้ห้ามเลือดของตัวเองเสียก่อน จึงทำให้เธอนั้นตาย และได้กลับมาในอดีตได้ยังไงก็ไม่รู้ เรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยวู้ฮู้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอั้มเอ๊งกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในอนิเมะเรื่องเอลิเซ่แพทย์หญิงทะลุมิติ เราก็มาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วกันเลย เอลิเซ่ได้เดินลงมาจากที่ห้อง เพื่อมาทานข้าวกับพ่อแม่ เธอนั้นดีใจมากที่ได้พบหน้าทุกคนอีกครั้ง เธอได้บอกว่าคิดถึงทุกคน บอกรักทุกคน ทุกคนที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับช็อกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เอลิเซ่ได้ถูกพ่อลงโทษให้อยู่ในห้อง เพราะทำตัวเกเรนั่นเองแหละครับ คุณแม่ของเอลิเซ่ก็ได้บอกแล้วครับว่าพ่อทำโทษเกินไปหน่อยไหมลูกเพี้ยนไปแล้วเนี่ย ส่วนทางพี่คิดนั้นก็ได้รีบเดินไปปลอบน้องสาวทันที พี่คิดได้บอกกับเอลิเซ่ว่าสตรีที่จะออกเรือนแล้วไม่ควรที่จะมาร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นนะ แต่พอพูดถึงเรื่องการมั่นหมาย เอลิเซ่ในตอนนี้ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับเจ้าชายรัชทายาทลินเดนแล้ว เพราะเธอนั้นเคยผ่านเรื่องที่โหดร้ายมา แต่ทางพ่อก็ได้พูดว่าเขาได้คุยกับจักรพรรดิแล้วเรื่องการมั่นกับเจ้าชายลินเดน แล้วจะประกาศเรื่องนี้ต่อหน้าสาธารณชนที่งานเลี้ยงเฉลิมฉลอง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพเพราะทุกอย่างนั้นเป็นไปตามที่เอลิเซ่ก่อนที่จะตายอยากให้เกิดขึ้น แต่เอลิเซ่ก็พยายามที่จะปฏิเสธพ่อของเธอว่าเธอนั้นไม่อยากที่จะแต่งงานแล้ว พี่เลนเลยได้พูดออกมา ท่านพ่อข้าถามตรงๆ ท่านพ่อคิดว่าเอลิเซ่คู่ควรกับเจ้าชายจริงๆหรอ ถึงพี่เลนนั้นจะขัดพระประสงค์ของราชาไม่ได้ แต่เรื่องนี้ยังไงพี่เลนก็ขอคัดค้านการมั่นนี้ เอลิเซ่ได้ยินยิ้มกับการพูดของพี่เลนเพราะว่าเขานั้นก็ยังเหมือนเดิมไม่มีผิด ถึงเมื่อก่อนเอลิเซ่จะเกลียดนิสัยปากร้ายของพี่ก็ตาม แต่ในครั้งนี้พี่เลนได้พูดถูกแล้ว ทุกคนก็ได้แต่แปลกใจว่าทำไมเอลิเซ่นั้นไม่ยอมเถียงพี่เลนกลับมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็ต้องพูดคำว่าเถียงไม่ตกฟากนะครับ เหตุเพราะชีวิตในชาติแรกนั้น เธอล้วนแต่ทำให้ตัวเองนั้นเสียใจ แต่ว่าเจ้าชายจะมาประสบกับช่วงเวลาแห่งทุกข์ไปด้วย เธอไม่คิดจะปล่อยให้งานเลี้ยงวันคล้ายวันพระราชสมภพนี้ทั้งแบบนี้ไม่ได้ เพื่อที่จะไม่ให้ก่อความผิดพลาดซ้ำสอง เธอต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่จะทำได้ แล้วทำความเข้าใจกับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เอลิเซ่ได้กลับมานั่งลำดับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น เรื่องที่ 1 พี่คิดเสียชีวิตจากการไปสู้รบที่คูเซฟ แม่เลี้ยงเอลิมี่เป็นโรคร้ายตาย ตระกูลเทสตันทำการก่อกบฏ ท่านพ่อกับท่านพี่เลนถูกประหารชีวิต โทษฐานปกปิดความผิดจักรพรรดินีเอลิเซ่มีหนำซ้ำตระกูลคอเลนถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นกองทัพที่ออกไปรบที่คูเซฟครั้งหนึ่งต่างเสียชีวิตด้วยโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ สันนิษฐานว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 47,000 คนจักรพรรดิมินเชสเตอร์ทรงสวรรคตด้วยโรคเรื้อรังกำเริบหลังสงครามครูเซฟจำเป็นต้องปิดกั้น3เมืองทางใต้เนื่องด้วยโรคแพร่ระบาดจากตะวันออกโดยมีผู้เสียชีวิตประมาณ 70,000 คนเธอได้ถอนหายใจกับเหตุการณ์นี้เป็นเพราะยุคแห่งการแพทย์ยังไม่ก้าวหน้าเลยมีปัญหากับโรคภัยเยอะแต่ระหว่างนั้นมารีได้นำน้ำชาและขนมมาเสิร์ฟเอลิเซ่ที่ได้เห็นทาร์ตสตรอเบอรี่ก็ดีใจมากเธอนั้นได้ขอบคุณมารีที่นำมาให้แต่มารีนั้นก็ต้องแปลกใจอีกคนเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าเอลิเซ่นั้นจะพูดคำขอบคุณออกมาก็แน่ละครับเพราะว่าเอลิเซ่ในเมื่อก่อนนั้นมักจะโมโหอะไรที่หยุมหยิมไร้สาระแล้วก็เอามาลงกับคนรอบข้างแถมหลังที่เจ้าชายลินเดนขึ้นครองราชย์เธอนั้นก็กลายเป็นจักรพรรดินีที่แสนจะร้ายกาจจนอีก10 ปีให้หลังเธอก็ถูกประหารโดยการเผาทั้งเป็นในขณะที่เอลิเซ่ได้ยืนคิดอยู่นั้นมารีที่กำลังเสิร์ฟน้ำชาเธอได้ทำแก้วตกลงพื้นแตกมารีนั้นรีบขอโทษเพราะความกลัวว่าเอลิเซ่นั้นจะเล่นงานเธอจึงรีบก้มเก็บเศษแก้วจนไม่ทันได้ระวังเศษแก้วได้บาดมือเธอจนเลือดออกมาเอลิเซ่จึงขอดูแผลที่มือของมารีแต่แผลนั้นไม่มีเศษแก้วติดอยู่เอลิเซ่เลยจะพามารีไปล้างแผลแต่เธอนั้นบอกว่าเธอทำเองได้เอลิเซ่เลยได้แนะนำการทำแผลด้วยการล้างน้ำเปล่าและเอาผ้าสะอาดนั้นพันเพื่อปิดแผลไว้แต่อย่าพันแน่นเกินไปมารีที่ได้ยินก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกับขอบคุณเอลิเซ่ภาพเก่ามันได้แวบเข้ามาในหัวของเธอทันทีเพราะเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วตอนที่เธอเป็นหมอ ROE เธอจึงได้คิดว่าที่โลกนี้เธอก็ยังอยากที่จะเป็นหมออยู่ดีหากมีชีวิตไหนที่ช่วยได้ด้วยความรู้การแพทย์ของตัวเองเธอก็อยากที่จะช่วยเพื่อการนั้นแล้วก็ย่อมมีอยู่วิธีเดียวพรุ่งนี้ต้องเผชิญหน้ากับของจริงในเช้าวันรุ่งขึ้นที่ราชวังที่สวนนั่งเล่นได้มีการนัดคุยกันเกิดขึ้นระหว่างราชาและเอลิเซ่ราชานั้นจะเป็นคนที่อ่อนโยนกับเอลิเซ่เสมอมาจนเขาได้ตายเพราะโรคเรื้อรังเอลิเซ่ในตอนนั้นได้แต่ร้องไห้เพราะทำอะไรไม่ได้เลยเธอก็ได้แต่สงสัยว่าโรคเรื้อรังของราชาตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วราชาเลยได้ถามเอลิเซ่ไปว่าวันนี้เธอดูแปลกไปนะองครักษ์เลยได้พูดขึ้นว่าใกล้จะถึงงานราชสมภพแล้วคนที่เป็นเลดี้ก็อาจจะมีเรื่องให้คิดก็เป็นไปได้อ๋อถ้าเป็นเช่นนั้นข้าก็ตั้งตารอเจ้ามาร่วมงานในฐานะจักรพรรดินีแล้วสิเอลิเซ่ที่ได้ยินราชาพูดมาแบบนั้นเธอก็กำลังรวบรวมความกล้าเพื่อจะบอกไปว่าเธอนั้นไม่ได้ต้องการที่จะแต่งงานกับเจ้าชายแล้วแต่ยังไม่ทันได้พูดเจ้าชายลินเดนได้เดินมาถึงเสียก่อนพอเอลิเซ่ได้เห็นเจ้าชายปกติเธอก็ตกหลุมรักตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเพราะนิสัยที่ไม่เป็นมิตรของเขานั่นเองเวลาที่นำน้ำไปเสิร์ฟเจ้าชายเจ้าชายนั้นก็มักจะเฉยชากับเขาตลอดทำให้เธอรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะเจ้าชายให้ได้จนตอนนี้ทำใจได้แล้วหัวใจก็ยังสั่นๆอยู่ดีที่ได้เห็นหน้าที่เจ้าชายมาช้าในครั้งนี้เพราะว่าประชุมแผนงบประมาณการออกรบที่ครูเซฟกับกรมการคลังเลยกินเวลามาสมควรพอเอลิเซ่ที่ได้ยินคำว่าประชุมเรื่องครูเซฟนั้นเธอก็พูดออกมาทันทีว่าออกรบที่ครูเซฟเหรอ ราชาที่ได้ยินเอลิเซ่พูดออกมาเหมือนจะมีอะไรในใจเขาเลยได้บอกให้เอลิเซ่พูดออกมาเลยถ้ามีอะไรอยากจะพูดเอลิเซ่ได้คิดว่าเมื่อก่อนนั้นเธอไม่ได้สนใจอะไรโลกภายนอกเลยแต่ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วในการรบที่คูเซฟเราจะจบลงด้วยการพ่ายแพ้แถมยังทวีคูณความรุนแรงขึ้นอีกแล้วพี่คิดก็ถูกพรากชีวิตไปจากสงครามนี้เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะบอกเรื่องนี้โดยพูดว่าถ้าเช่นนั้นแม้จะเป็นการอวดดีแต่หม่อมฉันจะขอทูลความเห็นของตัวเองนะเพคะได้เลยเจ้าลองพูดมาสิราชาได้พูดเอลิเซ่เลยได้พูดต่อว่าสิ่งที่ต้องพึงระวังในสงครามครั้งนี้นั่นก็คือการเข้าร่วมสงครามของอาณาจักรมงเซลทางทวีปตะวันตกทุกคนที่ได้ยินก็ชะงักนิดนึงละครับองครักษ์เลยได้พูดกับเอลิเซ่ว่าฝ่ายที่เราต้องระวังในยามออกรบนั้นก็คือสาธารณะเฟสการ์ดดูจากเชิงภูมิศาสตร์แล้วไม่มีเหตุผลอะไรที่อาณาจักรมงเซลต้องร่วมมือรบในสงครามสมุทรคูเซฟเอลิซาเลยได้พูดต่อไปว่าไม่ค่ะมีเหตุผลอิทธิพลมาจากเอิร์นอิกลินกษัตริย์องค์ปัจจุบันมงเซลเพคะเนื่องจากเขาคือผู้ที่ยังไม่ถูกยอมรับในฐานะจักรพรรดิหากต้องการสืบทอดสิทธิ์อย่างชอบธรรมจึงจำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากสาธารณรัฐเฟสการ์ดซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจเพื่อแลกกับการให้สาธารณรัฐเฟสการ์ดที่เล็งเห็นประโยชน์จากเรื่องนั้นมาช่วยสนับสนุนเอิร์นอิกลินให้ครองราชย์อย่างชอบธรรมเลยมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะถูกขอร้องมาให้ข่มขู่พวกเราแต่อาณาจักรมงเซลสามารถส่งกำลังรบมาได้ 20,000 คนนิดๆเจ้าคิดว่ากำลังรบแค่นั้นจะคุกคามจักรวรรดิบริเทียของเราซึ่งถูกขนามว่าแข็งแกร่งที่สุดในทวีปตะวันตกได้เหรอเจ้าชายได้ถามไม่ใช่เพคะแต่ว่าหากกองทัพของจักรวรรดิมงเซลบุกโจมตีเทือกเขาอุบากจะว่ายังไงเพคะเทือกเขาอุบากเป็นทางเข้าหนึ่งเดียวที่สามารถผ่านไปยังคาบสมุทรคูเซฟจากดินแดนโรมานอฟซึ่งตั้งอยู่คาบสมุทรตะวันตกของอาณาจักรเราถ้าเข้ามาทางปิดทางเทือกเขาอุบากกองทัพเราที่เข้าทางคาบสมุทรคูเซฟก็จะถูกตัดขาดจากเส้นทางที่ส่งเสบียงจนโดนลอยแพหากเป็นเช่นนั้นผลลัพธ์ออกมาก็มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือเราแพ้ราบคาบราชาที่ได้ฟังก็ถึงกับตกใจที่เธอมีความคิดที่ปราดเปรื่องและยังเข้าใจความสัมพันธ์ของแต่ละอาณาจักรด้วยราชานั้นได้ยิ้มและก็ถอนหายใจเอลิเซ่เลยได้ขอโทษไปที่ราชานั้นจะต้องมานั่งฟังมือใหม่พูดพร่ำเสียนานราชาได้บอกกับเอลิเซ่ว่าการวิเคราะห์ของเธอนั้นน่ะดีแล้วแต่ช่วงนี้เขารู้สึกเหนื่อยง่ายและในแต่ละวันก็รู้สึกไม่ค่อยดีอยู่เรื่อยๆเอลิเซ่เลยได้ซักถามอาการทันทีฝ่าบาทแม้นอนเป็นเวลาก็ยังไม่หายอ่อนเพลียใช่ไหมเพคะ อ่ะใช่แล้วมีอาการคอแห้งผิดปกติต่อให้ดื่มน้ำปริมาณมากก็ยังกระหายน้ำอยู่หรือเปล่าเพคะอ่ะตื่นขึ้นกลางดึกเพราะปวดฉี่เรื่องนั้นก็มีอยู่เหมือนกันนะเอลิเซ่ได้นึกถึงตอนที่ราชาอาการหนักเพราะอาการขาดออกซิเจนเนื่องจากหายใจเข้าลึกและเร็วซ้ำไปซ้ำมาเธอนั้นได้กินโคตินด้วยแล้วโรคเรื้อรังของราชา ที่อนุมานได้จากการตรวจพบด้วยการวินิจฉัยในยุคนี้ Diabetes mellitus นั่นก็เป็นโรคเบาหวานนั่นเอง มันต้องเป็นโรคนี้ไม่ผิดแน่ เอลิเซ่ได้ฟันธง ราชาจึงได้ถามกับเอลิเซ่ว่าทำไมเจ้าถึงรู้เกี่ยวกับร่างกายเขาละเอียดขนาดนั้น เธอจึงได้ตอบว่าเธอได้อ่านจากหนังสือแพทย์เมื่อไม่นานมานี้ แต่เธอนั้นจำชื่อผู้วินิจฉัยไม่ได้ แต่เขาได้ระบุว่าสาเหตุมาจากระดับความเข้มข้นของน้ำตาลในเลือดมากเกินไป และก็มีอีกอย่างที่เอลิเซ่นั้นได้พูดออกไปกับราชา ก็คือเธออยากจะยกเลิกการหมั้นในครั้งนี้ ทุกคนที่ได้ยินก็ตกใจแหละครับ ราชาจึงได้ถามกับเอลิเซ่ว่าเกิดอะไรขึ้น เอลิเซ่ได้พูดความในใจออกไปว่าตัวเองนั้นอยากที่จะเป็นหมอ พ่อของเธอได้พูดออกมาทันทีว่าอย่าโกหกเลย แต่แววตาที่ราชาเห็นนั้นมันไม่ใช่แววตาของคนที่โกหก ราชาจึงได้ขอเดิมพันกับเธอว่าหลังจากสอบผ่านจนกลายเป็นหมอ ให้เอลิเซ่นั้นพิสูจน์ว่าอาชีพหมอนั้นมีคุณค่ายิ่งกว่าจักรพรรดินี ถ้าหากพิสูจน์ได้ก็ให้เอลิเซ่นั้นเดินตามทางของตัวเองต่อไป แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถทำได้ เธอต้องอุทิศตนอย่างสุดความสามารถต่อการเป็นจักรพรรดินีในอนาคต โดยจะมีเวลาให้เอลิเซ่แค่ถึงตอนบรรลุนิติภาวะเท่านั้น เพราะราชานั้นอาจจะรอไม่ไหวแล้ว หรือนั่นก็คือ 6 เดือนหลังจากนี้ มันเป็นบททดสอบที่ท้าทายต่อเอลิเซ่มาก แต่เธอก็ยอมรับเดิมพันนี้อย่างไม่ลังเล ทุกคนที่ได้ยินก็ตกใจกันอีกครั้งล่ะครับ ราชาจึงให้เจ้าชายกับเอลิเซ่นั้นเข้าไปเดินเล่นกันในสวน เจ้าชายได้ถามเอลิเซ่ไปว่าทำไมถึงยอมรับการเดิมพันบ้าบอแบบนั้น หมอน่ะเป็นอาชีพเฉพาะทางอันมีเกียรติสูงสุดในจักรวรรดิและการสอบเข้าก็ยากเย็นแสนเข็ญต่อให้เป็นขุนนางชั้นสูงสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ใดเข้าได้เอลิเซ่นั้นรู้ดีแต่เธอนั้นก็จะไม่ยอมแพ้โดยเด็ดขาดเธอจะเป็นหมอให้ได้เจ้าชายที่ได้ยินเช่นนั้นเลยหยุดเดินและหันมาหาเอลิเซ่เอลิเซ่ยังได้พูดต่อว่าเมื่อเธอเป็นหมอแล้วเธอจะช่วยเหลือชีวิตคนให้ได้มากที่สุดเจ้าชายที่ได้ยินก็รู้สึกตกใจกับความคิดของเธอในตอนนี้เอลิเซ่นั้นดูสวยขึ้นมาทันทีแหละครับแล้วเอลิเซ่ก็ได้ขอโทษกับเจ้าชายที่ได้ทำตามอำเภอใจจนเลยเถิดมาเป็นการหมั้นแต่เจ้าชายนั้นก็ได้พูดต่อไปว่าแล้วใครบอกล่ะว่าเขานั้นไม่ได้อยากจะมั่นกับเธอภาพได้ตัดมาที่ราชาพวกเขากำลังพูดคุยถึงเรื่องเอลิเซ่ว่าเธอนั้นจะทำได้ตามที่พูดหรือเปล่าองครักษ์นั้นเลยได้เสนอให้เอลิเซ่ลองไปทำงานในโรงพยาบาลดูดีไหมอีกประเดี๋ยวเธอก็ยอมแพ้เพราะว่าการเป็นหมอนั้นมันทำงานหนักมากราชาก็ได้เห็นไปตามนั้นและโรงพยาบาลที่เธอจะได้ไปคือโรงพยาบาลเทเลซ่าก็คือตระกูลของเอลิเซ่นั่นเองและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่เจ้าชายและเอลิเซ่อีกครั้งเจ้าชายที่เห็นเอลิเซ่เปลี่ยนไปตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วเขาได้เห็นว่ามีกลีบดอกไม้ปลิวมาติดที่ผมของเอลิเซ่เขาได้หยิบกลีบดอกไม้นั้นแล้วก็เก็บไว้ซึ่งเอลิเซ่นั้นก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเจ้าชายได้เดินจากไปโดยไม่พูดอะไรเอลิเซ่คิดว่าเจ้าชายคงโกรธและเดินไปแล้วล่ะแต่ ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเธอทำให้เจ้าชายทุกข์มาเยอะจากกันแบบนี้แหละดีแล้วเอลิเซ่ได้คิด และตอนที่ 2 ก็ได้จบไปแล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลย คุยกันอยู่ที่สวนครึ่งตอนค่อนตอนไปแล้ว แต่ผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าเอลิเซ่ที่ไปทำงานโรงพยาบาลแล้วนั้น เธอจะสามารถทำให้หมอในนั้นตะลึงได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนคิดเหมือนผม ก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ